สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกิ๋นลำ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากิน ตำเตี๋ยวจ้าทุกคน วันนี้ใช้ตะเกียบเพราะว่ากินตำเตี๋ยวนะคะ นี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้า แล้วก็มีหมู มีหมูด้วยนะจ๊ะทุกคน อุ้ย นี่ ตำเตี๋ยวตำเตี๋ยว นี่จ้ะหมูจ้า หมูจ้ะทุกคน ขาดไม่ได้เลยก็แคบหมูนะคะ เนี่ย แก้เผ็ดจ้า ผักก็จะมีผักบุ้งจ้า สลัด ผักชีลาวนิดหน่อยจ้าทุกคน อ่า แล้วก็มีนี่ด้วย อะไรนะ กระเทียมโทนจ้าทุกคน ชิมก่อน อืมอร่อย ลองครั้งแรกค่ะ เอาผักบุ้งไปลวกด้วย ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ นี่ทุกคน น่ากินไหมคะ นี่ เส้นเหนียวนุ่มจ้า เส้นเล็กจ้าทุกคน อืม กระเทียมจ้ะ อืม อืม หมูจ้ะ เนี่ย อืม แซ่บมากทุกคน เส้นมันก็จะดูดน้ำไป ไม่ได้ซดจ้ะวันนี้ โอ้ย ใช้มือแล้วกันนะคะทุกคน นี่ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นมันดูดน้ำจ้ะ กระเทียมโทน อร่อยมาก อืม ทำครั้งแรกจ้ะทุกคน อร่อยมาก อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก เปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเป็นตำเตี๋ยวนะคะทุกคน ใส่ปลาร้าจ้ะ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อทุกคน อืม หน้าตาเหมือนกินก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่ใช่ มันคือตำเตี๋ยวจ้ะทุกคน ทุกคนไปลองได้นะคะทุกคน แซ่บอยู่เด้อจ้ะ อืม เส้นมันจะ อืม เส้นมันจะนุ่มๆเหนียวๆจ้ะทุกคน อืม นุ่มกว่าเหนียวกว่า ขนมจีนจ้ะ ชอบทานมากค่ะแคบหมู อืม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่มีเสียงรบกวนจ้า น้องไก่เหมือนเดิมค่ะทุกคน แซ่บเด้อแซ่บเด้อจ้า สามชั้นจ้ะทุกคน ใส่พริกแห้งจ้ะทุกคนเผ็ด เสียงเด็กๆจ้ะทุกคน เสียงเด็กๆวิ่งเล่นที่หน้าบ้านจ้ะ อืม อืม วันนี้ทานเกลี้ยงเลยจ้ะทุกคน ทำครั้งแรกก็ได้อยู่นะ อร่อยอยู่นะคะ อืม
갑자기 내게 나타나준 너
ค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
난 아 무 말 도 할 수가 없었 지.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ
첫눈 에 반 한 다 는 이야 기 가
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ คลิปต่อๆไปจ้าทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
널 보 는 순 간 이해가 됐 어. 매번 야야 야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
บ๊ายบาย
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.